ยอดขุนพลหมูทองอะคาเดมี่ฝ่ายแดงครับพบกับโลโบภูเก็ตไฟท์คลับจากบราซิลฝ่ายน้ำเงินมีหมัดครับ คอยเล่นงานคอยทักทายแล้วครับมีแข้งด้วยครับ
เราไม่ได้เน้นนะครับว่าจะต้องมวยโอ้ยฮุกซ้ายแม่
โอ้โห
จะตายกันโอ้ยโดนศอกเข้าไปเต็มๆครับแม่เฮ้ยเฮ้ย
ฉะนั้นแล้วเนี่ยอาวุธทั้งคู่อันตรายครับ เตะตัดล่างเกี่ยวได้แล้วศอกกลับครับโอ้โห
โอ้โห
เกมเหมือนเดิมครับเดินครับแม่มียับซ้ายแล้วโอ้
ลอยโอ้ย
ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ my god
ลงเลยครับฮุกซ้ายครับโลโบไหวไม่ไหวครับกรรมการนับเร็ว
ตายังลอยอยู่ครับตายังลอยอยู่ครับ
นี่ครับเฮ้ย
โอ้ยโดนอีก
เอา
เฮ้ย
โดนอีกครับ
ดูขาย
น็อกไหมครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้นับที่2ครับน็อกดาวน์3ครั้งมาดูครับโลโบต้องรัดกุมกว่าเดิมครับ
เฮ้ย
เดินเบียดเข้าไปแต่ว่ายอดขุนพลได้ใจแล้วดูคุณใจ
โอ้
เรียบร้อยครับจบเกมครับ สุดยอดครับ
โอ้นี่เลยครับ แม่